หอยยังเป็นไอเป็นหวัดยังบ่เซาอยู่น้องเนยก็ได้พี่น้อง กินบ่ไข่ต้มนี่
กิน
ต้ม
หมายไปโรงเรียน
สบายบ่เอาบ่ พอดีข้าวสุกพอดีจักหน่อยแม่น้ำสวย เอาออกน้ำตัวใดบ่ใส่นะ ในถุงน่ะมันหนักเขาว่ะ มันหลายหัว
ครูก็ให้เกินครูน่ะ
ให้หลายเกิน
ครูอยากให้ได้เฮียนน่ะ
ข้อเสือนะพับลงแน่สบายดียามเช้าพี่น้อง แต่งตัวพับทางหลังนี่นะมันคานะเบิ่งว่า เออมันก็ลงจบดี เลยโรงเรียนวันเสาร์ละซักไว้ ซักไว้โอ้งาม <laughs> สบายดีปะลุงแน่
สวัสดีป่าลุง
จกออกในโลในถุงนะจะได้บ่เอาก็เอาไว้เอาไปหัวสองหัวนี่มันหนักเขาว่า
นี่
เอาตัวใดเอาสิเอาตัวใดไปเฮียน
ภาษาลาวดีกว่า กูจะอยากให้เฮียนตัวเดียวอีกมันบ่ดักกัน
เอาไปสลาวหั่นแหละเนยแต่ก็เบิ่งน้ำหมูมันหนักเด้ นี่มันมีหยังในถุงนี่มันคือหนักแท้ ผู้ อันนี้บ่เอาไปกับยานะตัวใหม่นี่ บ่ได้เขียนซ้ำเอาออกไว้ หรือว่าอยากเอาไปบ่
เอาไปเบิด
เอาไปเบิดเอาไปเบิดก็เอาไปคือเก่า เพิ่นก็เฮียนนั่นเก่งอยู่ได้เบิ่งเบิ่ง ดูหนังสือน้องเนยห่วยน้องเนยบ่นี่ คือใบนี้คือบ่เขียนนะอันนี้คือบ่เขียน โอ้เขียนหลัดไปหลัดมาอยู่
มันติดกันก็เลยบ่ฮู้
ก็เริ่มงามไปเด้
มันติดกันฮะบ่
มาสอกหา คู่ประกอบ สัญลักษณ์
นี่ซอมาแล้วครูใช้เกียรซอ
บ่ แม่นบ่
ครูใช้นักเขียนหนังสือเป็นซอเลยนะเดียว หนังสือดีบ่
คณิตศาสตร์บ่ตัวนี้ น้องเนยเขาโรงเรียนป.2ป่ะลุงเอ้ย ปีหน้าก็ป.3 คะนางบ่ออกก่อนได้
ถ้าบอกออกก็ได้
แม่นบ่
ถ้าจะขึ้นห้องเขาจะสิออก
ขึ้นมอ
ขึ้นมาซื้อรถไฟฟ้าให้ได้ว่ารถทีผู้ที่ฮอด
<laughs> ที่เพื่อสิฮอด เดี๋ยวป้าลุงใจดีซื้อให้ก็มี
ถ้าอยากได้รถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้แหละ
ปั่นรถถีบไปก่อนอย่ารักษาบ่กุ้ม เทื่อเป็นนั่น อ้าว มันคือขาด เทื่อเป็นนั่นเป็นนี่มาน่ะ มันต้องได้เสียเงินหลายได้ บ่คือรถถีบได้ คันรถไฟฟ้าน่ะ คือว่าตีนหัวนี่ก็หลักร้อยปลายแหละเนย เอ้า มันคือขาดอะ ไปไว้คือเก่า เอาไปเบิดคือกัน ไปเบิดก็เอาไปเบิด
ถุงเปล่าเลยไหม
คันไปหายน้ำไปอีกนี่แฮงก็หนักไปอีกเนาะน้องเนย
ปึ้มหัวนี่มีผู้บ่าวเยอะ
มีผู้บ่าวเยอะ <laughs> ป้าลุงว่าตั้งใจเฮียน
ยาวเลยนะ ยาวแฮงเนาะ
เขียนนี่เพื่อสิเบิดนะ ปีนี้จบจักสิเขียนเบิดหรือบ่นั่น จักหน่อยนี่ก็ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย ออกพรรษา ลอยกระทงแล้ว
มีลอยหนา
แม่เฒ่าขี่รถถีบมาไปแล้ว
ฮะ
คือเสียงไอเด้มาเลย
เฒ่าขี่รถถีบเด้
นี่กุญแจไปไขเนย
ขี่รถถีบไปใส่
รถจักรยานไฟฟ้าเรา จะสูบมาบ่แม่ จะสูบมาบ่ เอากุญแจไปไขเนย
เออ กุญแจบ่มี ไข เอามา เอาไขใส่เลยข้างใน ไฟฟ้าสูบบ่ได้
ฮะ
สูบไฟฟ้า
ขี่รถถีบบ่ได้เด้ รถถีบได้สะ
ถีบได้ใส่เด้
รถถีบพอได้ขี่ลงไปดิบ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 
พอได้ขี่ไปดีนี่
เขาบ่ให้เราขี่เลย
แม่นบ่
ไป ตุกตุก เออ ตุกตุกนี่แหละ เบิ่งมันสิ
งัวควายกินหญ้าแซ่บแซ่บ
เออ นั่นแหละไฟ
ควาย
ไฟยากแท้
พระเจ้า
โอ้
ใช้ได้บ่
สบายดีป้าลุง ทักทายสบายดีเบิดสู่คน ช่องสาวน้ำ บ้านนาเด้อจ้าป้าลุง มื้อนี้ก็สวยค่ะ
กินโรงเรียน หรือใส่ถุงยางมากินโรงเรียนบ่แม่น
เออ
เอาแบบนั้นบ่
อ้าว ไข่เด้ซะ
ไข่ในซึ้งน่ะ
ไข่ไก่บะ
เออ ไข่ไก่
ไข่เป็ดนะฮะ บ่กินเด้อ
กินบ่ไข่เป็ด มันกะกะคือเป็ดบ่
จะต้มให้แล้วไข่นะ
พระต้มเมื่อคืนนะ แต่ว่าเรากินแล้วกิน กินฟองเดียวมันก็ เออลี่เนยพอได้เลยขี่รถถีบลงไปบ่เรื่องรถถีบมันเสียเลย
หึ
บ่เนยเห็นพอได้ขี่รถถีบไปอยู่
เห็นนะ
เออ
ฮะนะเราได้นั่งอยู่ฮะนะ
ไป
นะ
เรามาแล้ว
อืม
เออ พอดามาแล้ว
แล้วก็เรื่องไปในหัวเทียงนะ
พอดีใส่กระทงเนาะ ใส่กระทง
เอ๊ะเหลี่ยมตาด้วย คนเรา
เอาถุงมาใส่ไหม
ฮะ
เอาถุงมาใส่ไหมเดี๋ยว
ฮะ
จะจ่ายแล้ว
บ่แล้วให้ตัวไปจ่าย
<laughs>
จ่ายได้เงินตัวนะ
น้องเนยว่าจะจ่ายค่าไข่และมือนะมือก่อนนั่นติดหนีค่าไข่บาลาน ห่านสีเขียว จ่ายแล้วพอเราจ่ายแล้วกินได้สบายใจ เอาเขาใส่ถุงยางใส่ไข่ไปนำ ไป ขอดนะ
มีว่าสิขาดโอ้
ใส่ตะโป่งก็นั่นนะมันง่ายๆเนาะบักหยาสิบ่จับ
เฮามีวิธีเก็บดู
ถ้ามีวิธีเฮ็ดอยู่ เอาไปจักพันเงินน่ะ
10
10,000
น้องเจดำมีเท่าอยู่บ่
แชทถามเล่าเลย แชทถามเล่า
งานภูเขา
ใส่ถุงทางหนาเงินน่ะ นับดูหา10,000อยู่บ่
7 8 9 10พอดี
โอเค ไปโรงเรียน
พอได้สิไปบ้านรักสีเขียว
คือหล่อตาหล่อใจแท้คือบ่ใส่ทางหน้าน่ะ เทื่อหมู่เทื่อเขาเห็นนั่นกระจกเอาง่าย
โหล ในน้องยังมีเท่าอยู่บ่ในน้องอะ อืม
พอได้สิไปบ่
มีอยู่บ่ข้างคุณ
อืม
ฮะ
บ่ฮู้มันพาเราโทรถามเบิ่งซื่อ
มาทำบุญข้างที่เราไปก็สิไปผ่อนลาวเลย
โอ้ หยุดกินเท่าเลยสิ โอ้ โอเคโอเค
ไปโลดไปโลดบ่ต้องถามเราเทื่อเราสิไป
โอเคโอเคขอบใจเดี๋ยวจะไปเบิ่งมีสวิงอยู่บ่ โอเค
พอได้สิไปตอนนี้
เดี๋ยวสิไปเอาตอนนี้บ่
อืม
อุ้ยให้ไปของเราเลย
ไปปั่นก่อนรถตัวน่ะ
ไปเลยไป หมากหุ่งเฮาก็ซองหมากก่อนตอนอยู่ป่าลุงเอ้ย บ่ดกบ่หยังเลย หน่อไม้ก็เริ่มขึ้นสูงแน่แล้ว หน่อไม้ก็เก็บหมากบวบคือเก่า นี่ก็ป่นกบ เห็นไว้หลายหน่วยอยู่แต่บ่จื่อ มีแต่ใบมันหลาย โอ้ ยังหมากน้อยหมากตีบนี่ ก็ยังน้อยยังบ่ทันใหญ่ ตอนนี้บ่าวดาวเพิ่นกำลังไปเอาเถา เถามาลาบ เมื่อก่อนเพิ่นไปใส่เบ็ดกบ อาหาร โอ้ย เหี่ยหมดละ เครือก็ได้ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่เห็นมัน หมากบวบก็ได้มัน จนว่ามันแก่พอละเห็นมัน แต่มันพอดี ว่านี่เก็บไปสามสี่หน่วย มันหยังก็เอามาแกงใส่ปลาแล้ว ก็เก็บเอาใหม่บัดนี้ โห ทางปลายมันพู้นพี่น้อง หลายอยู่ บวบอะ เอาโลด จักหน่อยสิบ่เห็นมัน มันลืมแล้วบางเทื่อ โอ้ย หมากน้อยมันแคมพู้น แคมทางพู้น พู้นยังย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่พอเก็บส่ำนี้น้อยโพด ได้ยินเสียงลูกชายไห้ก็รีบวิ่งเลยพี่น้องเอ้ย หลับต่อ ยามมื้อคืนนี่ไห้ มื้อคืนนี่ จักเป็นหยังไห้ แต่ละมื้อน่ะบ่ไห้ อ๋อ มื้อคืนนี่มื้อวันศีลเนาะ คืนวันศีล ก็เลยไห้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อป้าลุง เอานมให้ลูกชายกินก่อน